ยืนยันแล้ว realme GT2 Master Explorer Edition ให้แรมแบบ LPDDR5X เป็นรุ่นแรกของโลก เรียกว่าใกล้จะถึงวันเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง realme GT2 Master Explorer Edition แล้วนะครับ ล่าสุดทาง realme ก็ได้ปล่อยรูปโปรโมทออกมาแล้วครับ ซึ่งข้อมูลในรูปยืนยันแล้วว่า realme GT2 Master Explorer Edition จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกที่มาพร้อมกับแรมด้วยเทคโนโลยีใหม่แบบ LPDDR5X ซึ่งชิงเปิดตัวก่อน Samsung ที่เป็นผู้ผลิตเจ้าแรกไปครับ โดยหน่วยความจำแรมแบบ LPDDR5X นี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 8.5 GB per sec พัฒนาจากในรุ่นก่อนที่ทำได้สูงสุดเพียง 6.4 GB per sec เท่านั้นครับ อีกทั้งยังประหยัดพลังงานมากกว่ารุ่นเก่าถึง 20%และนอกจากแรมเทคโนโลยีใหม่แล้ว realme GT2 Master Explorer Edition ยังได้รับการยืนยันแล้วว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED HDR10 Plus ที่รองรับค่า refresh rate 120 Hz และมีระบบปรับแสงจอภาพอัตโนมัติ 16,000 ระดับ ที่จะช่วยปกป้องสายตาบนดีไซน์จอภาพขอบบางเพียง 2.37 มิลลิเมตร พร้อมทั้งยังใช้ชิปประมวลผลเรือธงรุ่นล่าสุด อย่าง Snapdragon 8 Plus Gen 1 โดยจะมีให้เลือก 2 รุ่นคือ รองรับชาร์จไวที่ความเร็ว 100 วัตต์ และ 150 วัตต์ครับ สมาร์ทโฟน realme GT2 Master Explorer Edition มีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ ซึ่งมีการยืนยันรุ่นหน่วยความจำแล้ว 1 รุ่นคือ รุ่นแรม8 GB ROM 256 GB ครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ